โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีซาวีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็จะมาแจกสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดใน map Blox Fruits นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ใช้สคริปต์แล้วมันไม่ตี monster ให้นะครับในวันนี้ผมก็มีสคริปต์มาแนะนำนั่นเองนะครับสคริปต์ในวันนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า ดับเบิลยู อาร์ Series Hub นั่นเองนะครับถ้าผมอ่านชื่อสคริปต์ผิดก็ขออภัยด้วยนั่นเองครับสคริปต์ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับแล้วก็เมนูฟังก์ชันเนี่ยนะครับเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับสคริปต์ตัวนี้นะครับก็สามารถฟาร์มเค้กฟาร์ม bone ฟาร์มเลเวลนะครับฟาร์มไอเทมต่างๆนะครับฟาร์ม quest ต่างๆแล้วก็สามารถทำดาบต่างๆได้นะครับอันนี้ก็จะมีพวกสมอนะครับผมการอัปเกรดโยรู วี หนึ่ง วี สอง วี สาม นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำ quest โดโจนะครับเก็บลูกไฟนะครับแล้วก็มีหากรอบของภูเขาไฟอัตโนมัติด้วยนั่นเองครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ พี วี พี นะครับตัวนี้สามารถใช้ Aimbot ได้ด้วยนั่นเองนะครับจะมี Aimbot skill ต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็ลง dungeon ทำเผ่า วี สี่ C Event นะครับในส่วนของลง dungeon นะครับผมไม่แน่ใจว่าในตอนนี้สามารถใช้งานได้หรือเปล่านะเพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้ก็คือมันไม่ยอม warp ไปที่ dungeon นั่นเองนะครับก็ท่านผู้ชมไปลองดูกันได้นะว่าสามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านั่นเองนะครับในส่วนของการฟาร์มนะครับมันจะใช้หมัดให้เราแบบเริ่มต้นนั่นเองครับแต่เราก็สามารถมาเลือกเป็นดาบได้ตรงนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ไปเปิดเมนูที่เราจะเลือกฟาร์มได้เลยนะครับในวันนี้ก็จะเลือกเป็นฟาร์มคาตาคูรินั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็มีการรับ quest อัตโนมัติด้วยนั่นเองนะครับความไวในการฟาร์มก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถือว่าค่อนข้างไวนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของรวม monster ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะแล้วก็นะครับสำหรับใครที่ใช้ตัวรันเดลต้าใน Android นะครับแล้วมันขึ้นให้อัปเดตแบบนี้นะครับผมในตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัปเดตลิงก์ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในคลิปที่แล้วผมก็ได้ลงคลิปแจกในส่วนของตัวรัน Delta Android เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของลิงก์สคริปต์ในวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปเอาได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมเอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ